เอาละครับผมและตอนนี้ก็เป็นคลิปที่สิบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับ Alien นะครับผม Alien สุดน่ารักของเราหัวจุ๊มเหม่ง <laughs> ฟันเกย์ซะด้วยแล้วเนี่ยเดี๋ยวพาไปจัดฟันนะครับผมซึ่งคลิปที่สิบแล้วเนี่ยผมก็เลยแบบว่าอยากจะลองเอาเซต perk ที่แบบว่าเป็นเซต perk เอาจริงเลยนะแบบว่าเอาไปใช้เล่นได้จริงแล้วก็ถ้าเกิดแบบมีโครงมีแข่งนี่คือผมจะเอาเซตนี้แหละไปนะฮะผมรู้สึกว่าเซต perk เซตนี้ค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆนะครับสำหรับเจ้า The Xenomorph ซึ่งจะมี perk ของมันเองด้วยนะครับที่อยู่ในเซต perk เซตนี้สำหรับ add-on ที่เราเอาไปนะครับหนึ่งกันไฟสองก็คือถ้าเกิดเราเอาหางจิ้มเซอร์เนี่ยเขาจะติดสถานะเวอร์วะนะครับทำให้เขาฮิวช้าสำหรับไอ้เครื่องเส้น offering อะไรพวกนี้ก็เอาเพิ่มแต้มไปปกติของผมเนาะแล้วก็เอาบาร์บีคิวนะครับเอาไว้หาตำแหน่งนะครับผมทำให้เรามีข้อมูลมากขึ้นนะครับว่าเราควรจะไปไล่ไหมหรือว่าจังหวะนี้เราควรที่จะโซนอยู่แถวนี้ก่อนแล้วก็อันที่สองก็คือกระทืบแรงนะครับผมแน่นอนว่าถ้าเกิดเราแขวนเสร็จแล้วเนี่ยเราจะกระทืบเครื่องที่แบบได้เยอะๆอ่ะมันก็กระทืบแรงลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเนาะแล้วก็อันที่สามเนี่ยอันนี้ก็ไว้ combo กระทืบแรงได้ครับอันนี้ก็ดูกระทืบปุ๊บแล้วเนี่ยเราก็จะดูออร่าคนที่อยู่รอบๆแต่ถ้าเกิดเราแบบเซอร์มันเนียนเหลือเกินเราก็ยังมี perk นี้ครับผมสุดยอดอาวุธเป็น perk ของเจ้า The Xenomorph เองซึ่ง perk นี้เนี่ยถ้าเกิดเราเปิดตู้ปุ๊บแล้วเราเดินไปเรื่อยๆเนี่ยใครที่อยู่ในระยะหัวใจของเรามันจะกรี๊ดออกมาและเขาจะติดสถานะตาบอดด้วยนะครับติดสถานะตาบอดเนี่ยมันดียังไงก็คือเขาจะมองไม่เห็นเพื่อนที่นอนอยู่เขาจะมองไม่เห็นออร่าต่างๆเขาจะไม่เห็นออร่าคนที่แบบโดนแขวนก็คือแบบ perk นี้คือป่วนมากๆนะครับผมสำหรับการเอาไปเล่นสำหรับตัวผมส่วนตัวผมชอบนะมันมันไม่ใช่ perk ที่แบบไร้ค่าทีเดียวอ่ะมันเอาไปใช้เล่นได้จริงนะครับผมโอเคจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ Alien part ที่สิบเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าครับ let's go ว้าวลมหายใจไม่ออก โอเคด่านนี้ที่จุกเยอะครับผม ที่จุกก็ถือว่าเยอะใช้ได้นะฮะ ขอวิ่งมาดูฝั่งนี้ก่อนว่ามีไหม ถ้าไม่มีก็น่าจะอยู่ฝั่งนู้นหมดนะครับเดี๋ยวเราก็มุดไปเลยคือตรงกลาง map เนี่ยจะค่อนข้างแพ้ทางเราจะแพ้ทางมากๆนะ อ่าอยู่นี้ปะ ไม่มี โอเคผมว่าน่าอยู่เครื่องนู้นแหละเครื่องไกล โอ้โหผมจะจิ้มโอ้โหน้องๆดูดิผมจะจิ้มไอเนี่ยทำไมจิ้มไม่โดนวะ โดนไปก่อนหนึ่งทีจ้า ติดสถานะเวอร์วะนะ ยังไงเพื่อน อ่าอีโก้หนาอย่างนี้ต้องเจออะไรต้องโดนแทง hitbox ดิคนอีโก้หนาต้องโดนแบบนี้ โอเค ผมคิดว่าเขาน่าจะอยู่ในบ้านเล็กนั่นแหละเดี๋ยวผมเข้าไปดูอีกรอบนะครับจะได้กระทืบแรงด้วยแล้วก็พังป้อมปืนเขาด้วยเนาะ โอ้ยมีคนอยู่เครื่องไกลคนหนึ่งโอเคมีรอยเท้าอยู่ในบ้านเล็กครับผม ง้างมาตะบางลำพู ทืบไปเลย โอ้ แต่เรามีอันนี้ไงน้องๆเรามี perk ขี้โกงไง เราเห็นนะ เราเห็นเอ้ยโอ้โหอะไรกันครับผมนึกว่าทันนะเนี่ย ทำให้มันตาบอดหน่อย แล้วเราทำให้มันตาบอดแล้วทีนี้ วิ่งเข้ากลางแมปไป ฝั่งซ้าย เดินตามเหมือนวัยรุ่นเทสดี ไม่ไม้ดูดหรอเพื่อน ยังไงเพื่อน วิ่งเข้าบ้านเล็กหรือเปล่า ซุ่มสวยครับผม มีคนอยู่ในบ้านเล็กนะเขาวิ่งมาติด perk ผมด้วย แสดงว่าเขาจะติดติดสถานะตาบอดแน่นอนไม่ต้องห่วง เฮ้ยจริงๆผมเฝ้าแต่โซนฝั่งนี้ได้นะเนี่ย เพราะว่า เราเราคุมได้เพราะว่าเราแบบไล่ไล่ไปเยอะเลยแถวเนี้ย มาปั่นต่อเฉยเลยว่ะเฮ้ยน้องๆแล้วผมกระทืบแรงเลยครับผมดูออร่าหน่อย ดูออร่าเราเดินไปเรื่อยๆได้นะ เอ๊ะ มันหายไปเฉยๆได้ยังไงวะ เข้าตู้ก่อน เอ๊ะไม่ เอาอ๋อมันอยู่ในตู้ ก็ว่าอยู่คนดีๆมันจะหายไปเฉยๆได้ยังไงใช่ปะล่ะมันจะหายไปเฉยๆได้ยังไง กระทืบแล้วมันต้องเห็นออร่าดิอยู่ดีมันจะแบบมันจะคามุยไปมันไม่ใช่ใช่ไหม แล้วผมเอาลงห้องวีเลย อ่ามีคนกำลังวิ่งมาครับอันนี้เรารู้ได้เลยนะเพราะว่า perk เราทำงานอยู่ เราก็เดินไปเลยครับเขาน่าจะไปช่วยคนนี้แน่นอนนะผม ยังไง เพื่อน จิ้มอุ้ยจะจิ้ม hitbox จะจิ้ม hitbox มันจิ้มไม่โดน กูเดินเลยกูเดินตีเลยเดินตีเลยไม่เคยแคร์ เปไม้ไม้บ้านฟ้า ไม่เปบ้านฟ้าอย่างนี้ก็โดนดิครับ ต้องเปนะเพื่อนมาช่วยไม่ได้ โอเคพังครับผม เอาไม่ลงไปเทรดด้วย อ้าวงี้ไงโดนหลอกไฟเติงๆอ่ะเจ้ยโดนไปดิโดนไปดิ เดี๋ยวผมทำให้มันตาบอดนะน้องๆ เปิดตู้ทำให้มันตาบอดอีกไงว้าวุ่นเลยทีนี้เอา เอา ตาบอดยับยับ เฮ้ย ลงไปช่วยว่ะ จิตใจจิตใจคุณทำด้วยอะไร เอาไม่บล็อกให้เขาอะเตงเอาจะหันมาตอนนี้มันจะใส่เกินไปหรือเปล่าตั้งนานไม่บล็อกให้เพื่อนเพื่อนโอสาแบบมาช่วย วิ่งหนีไปแล้วไง โอ้โหตอนนี้รูปเกมคือดีจัดๆแล้วเขาเจ็บกันทุกคนด้วยนะ คือแบบ ไม่รู้จะดียังไงละ แล้วตราบใดที่เขาออกันอยู่แถวเนี้ยพวกเขาก็ติดสถานะตาบอดกันเรื่อยๆด้วยนะ อุ้ม ส่องไฟป่ะ แล้วพาไปลงห้องวีด้วยกัน ปาร์ตี้ห้องวี โอ้โห เฮ้ย คือเซตนี้มันโหดจริงนะเนี่ย คือแบบคือยังไงก็หาเซอร์เจอแน่นอนโอ้โหแล้วมันมาปั่นไฟกันแล้วไงแล้วเรียบร้อยคนนี้แตกแล้วเราเปิดตู้ต่อครับผม กรีดดิ กรีดออกมา นานกรีดออกมากรีดปุ๊บติดสถานะตาบอดปั๊บมองไม่เห็นเพื่อนโดนแขวนตรงไหนอะไรยังไงนะ จิ้ม เดี๋ยวเรากระทืบดูออร่าสักหน่อยปะล่ะ กระทืบดูออร่าสักหน่อย เดินไปหาเลยครับผม อ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ้าวแล้วกรีดแล้วไงเอาแล้วไม่ไปช่วยเพื่อนแล้วล่าสุด เอ้ย มันไม่ไปช่วยเพื่อนแล้ววะดิ มันมันมาอยู่ฝั่งนี้หมดเลยอ่าแล้วผมเจอใครอ่ะแต่งตัวสวยจัง อ๋อตัวเอโรดี้ครับ เอโรดี้แต่งตัวสวยเกิน เต็งก็แต่งตัวสวยเกินนะดิ จิ้มล่วงหน้าห้าวินาทีครับผมเรียบร้อย เอาอีกคนหนึ่งอ่าวิ่งฉีกโซนจะให้เพื่อนเล่นเมื่อกี้มีการมาตั้งป้อมปืนให้เพื่อนด้วยนะอย่าคิดว่าผมไม่เห็น อย่าคิดอุ้ย ถ้าถึงนะบอกเลยว่าล่องบอกเลยว่าล่องแน่นอน โอเคเหลือคนเดียวละรูปเกมคือชงมาขนาดนี้ เปิดตู้ครับให้เขาร้องให้เขาติดสถานะตาบอด ตาบอดเพราะมองอะไรไม่เห็นทั้งนั้น เฮ้ยมีลูกเองด้วยเหรอเกิน เกิน มันมีลูกเองแต่มันเก็บเอาไว้ว่ะน้องๆ เดี๋ยวเราไล่คนนี้ก่อนเพราะว่าตอนเนี้ยคือเราชิลแล้วไง เอาจริงๆเราชิลชิลมากๆอ่ะเอากรีดอีกติดสถานะตาบอดอีกเอา วิ่งทับลายกับเพื่อนนะไม่ดีนะเนี่ย วิ่งทับลายกับเพื่อนอย่างนี้ไม่ไม่ดีนะใครติ๊กไฟใส่กูเมื่อกี้ใครติ๊กไฟใส่ฮะ มันมีป้อมไฟมันมีป้อมปืนแถวเนี้ยอย่าคิดว่าพี่ไม่รู้นะน้อง อย่าคิดว่าพี่ไม่รู้ ไหนไหนใครติ๊กไฟเมื่อกี้ไฟฉาย warrior เหรอเราอะ ไฟฉาย warrior ไฟฉาย warrior นักรบไฟฉาย กระโดนไปดีครับผม โอเคจบเร็วมากเอาจริงๆตอนนี้ เจ็ดนาทีเท่านั้นครับผมจบละ เดี๋ยวเราต่ออีกเกมดีกว่าโอ้โหพอแบบเราเอา perk แบบเอาจริงมาคือเซอร์มัน เซอร์มันเหนื่อยนะถ้าเกิดเรา perk เอาจริงมา ไม่รู้ว่ามีดิ้น hook หรือเปล่าเดี๋ยวขอขอขอดูเชิงก่อน เผื่อเขามีดิ้น hook นะครับผม โอเคแสดงว่าไม่มีแล้วดิ้น hook แล้วก็มาอุ้มน้องซาลีน่าปะ อุ้มน้องซาลีน่าเลยครับผม ก็เกมแรกก็ ชิวๆอะครับผม Easy Game Easy Life แขวนไปเลย ซ้ำศพด้วยครับผม เรียบร้อยครับผมเกมแรกใช้เวลาเจ็ดนาทีกว่าๆนะฮะในการฆ่าสี่ อันนี้คือเซต perk เอาจริงนะถ้าเกิดผมแบบเอาไปแข่งเอาไปเล่นหรือว่าอะไรผมจะเอาเซตนี้ไปเลยครับผมคือมันหาคนง่ายมากอะ่ะ คือแบบ perk บนสุดนี่คือแม่งหาคนแบบโหดโหดมากๆอะ่ะคืออย่างถ้าเกิดเรากระทืบแล้วเราไม่เห็นคนที่อยู่ใกล้ๆเครื่องใช่ไหมเรายังมี perk อันนี้อยู่ perk ข้างบนสุดอะ perk ของมันเองอะ คือเรื่องหาคนคือไม่ต้องห่วงยังไงก็หาเจอแน่นอนอะโอเคครับมาดูแต้มกันดีกว่าครับผมแต้มก็ สองหมื่นห้าพัน ครับตึงจัดๆสำหรับ Xenomorph ตัวนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เกมสองเลยดีกว่าครับ let's go เกมที่สองได้มาเป็นทุ่งเหม็นเน่าโอเค แจ่มด่านนี้ถือว่าแจ่ม แจ่มเลย น่าจะเป็นด่านที่ดีที่สุดของ Xenomorph แล้วมั้งผมว่า น่าจะเป็นด่านที่ดีที่สุดสำหรับ sur ทุกคน killer ด้วย ต้องพูดว่าด่านสำหรับ killer ทุกคนดิ เจอ ยังไงก็เห็น เจอแน่นอน โอเคมีคนอยู่ในนี้ด้วยนะเนี่ยอาจจะเซตป้อมปืนไฟไว้แล้วนะครับเราต้องระวังด้วยนะ จิ้มก่อนได้เปรียบ โอเค ดักหน้าแบบตึงๆอ้าว perk light ไงเขาจะฉีกเขาจะฉีก เอาได้ดิ อุ้ยโอ้โหเอ้ยอย่างนี้เสียจังหวะเลยนะฮะ อย่างนี้เสียจังหวะเลย เขาต้องเปย์ สวย โอ้เสียจังหวะเลยแม่งแบบผมจิ้มมันจังหวะที่โดนป้อมปืนไฟพอดีนะ ก็ซัดหมดเลยแล้วกันครับผมเขาเรียกว่าแจกจ่ายความเจ็บปวดไปก่อน ไอ้พวกนี้มันเริ่มเป็นแล้ว นี่ผมมาดูเครื่องนี้ฮะ เอ่อเดินไปก่อนนะฮะเพราะว่าแถวๆเนี้ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าเซอร์น่าจะยังอยู่ เฮ้ยโอเคได้ยินเสียงได้ยินเสียงคนร้องแล้ว ลุงบิน แล้วเราก็วนกลับมาเจอกันอีกครั้งไง อันนี้คือถือว่าจังจิ้มจังหวะสวยมาก สวยจริงว่าแต่เซอร์มันแบบจุกดีนะถ้าผมแบบเอาคนแรกล้มไวอ่ะผมว่ารูปเกมคงไม่เป็นอย่างนี้นะครับผม แต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้แย่นะ บาร์บีคิวโอเคอยู่เครื่องนี้ครับผม ขอดูมาขึ้นมาดูตรงนี้หน่อย เพราะว่าตรงนี้ก็มีเครื่องเหมือนกัน ตรงนี้ก็มีนะเครื่องแต่ว่าไม่ได้ปั่นเลยอะ อ่า ไม่มีคนอ้อมมาเอ้ยเจอเจอเจอเม็กเม็กโทมัส เม็กโทมัสสวัสดีจ้า อุ้ย perk light เหรอทำไมเขาวิ่งไวจัง โอเคเข้าใจละ เขาจะใช้ light แล้วก็วิ่งไปช่วยเพื่อน ฉีก ไม่ฉีก ไอ้ชะไอ้ ไอ้นี่มันเหลี่ยมหนาจัด ไอ้นี่มันรู้เหลี่ยม ยังไงเพื่อน อ่าไม่เปย์ด้วย อีโก้ค้ำคอซะแล้วอีโก้ค้ำคอซะแล้ว ใครมาช่วยเอ่ย ต้องซ้ำลุงบินแล้ววะ ดูจากรูปทรง ฮันน่า แล้วกูไปหาลุงบินต่อ ฉีกไปไหนเอ่ย อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อมี perk light มี perk light เขาจะใช้ แล้วผมต้องซ้ำไง รูปเกมมันบีบ โอ้ แล้วมันโยกจังหวะหนึ่งเฉย โอเค แทงหลังเปล่า แทงหลังอะเปล่าแทงหลังไม่มีแต่ว่าก็ไม่มีแทงหลังอะถูกแล้ว ผมยังไม่ได้เปิดตู้เลยว่ะ โอเคตู้เฮ้ยผม mark จะ mark ตรงนู้นโอเค ไปกระทืบสักหน่อยครับผม ตรงนี้น่าจะมีเซตปงเซตปืนไว้เรียบร้อยเอ้ย เมื่อกี้มีรอยเท้าครับได้ยินได้ยินเห็นได้ยินรองเท้า เอาผม skill ไม่เอาผม skill โดนไปแล้วเอาหางจิ้มไปแล้วอะไรอ่ะเกม โอเค ขอกระทืบแรงก่อนแล้วกัน ส่วนไอ้ลุงบินอ่ะมีคนกำลังไปช่วยครับอีกาลั่น อ่า สวย ทีนี้ก็วาวุ่นเลยเอ้าเขามีกดไลค์อ๋อเขามีกดไลค์ไงกดไลค์ให้ติ๊บไง แล้วกดไลค์ไปก่อนดิก็คุมเครื่องนี้ได้ด้วยแค่นั้นเอง ก็คุมเครื่องนี้ได้ด้วย มีคนกำลังมาละ มีเขาก็สายกดไลค์ จิ้มฟรีไปหนึ่งที มีคนมาช่วยเปล่าโอเคมาแล้วครับผมแล้วผมเปิดตู้ก่อนนะเพื่อให้เขากรีด ให้เขาติดสถานะตาบอดกัน อืม แล้วกูย้ำที่ลุงบิน อ้าวลุงบิน ทำไมมาทางนี้อะ จิ้ม hitbox ไปหนึ่งที มีแทงหลังไหม แทงหลังไม่มีแต่ว่าแบบนี้ก็ไปหวันดีครับต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับ การเฝ้านะ โอเค ทืบแรงไป มันต้องรัดกุมอย่างนี้ครับผมบางจังหวะเราต้องอ่านเกมนะแบบเอ้ยจังหวะเนี้ยแม่งผมว่าต้องเฝ้าว่ะอะไรเงี้ย หรือบางจังหวะแบบไม่ต้องเฝ้าก็ได้ แต่จะแต่แต่จังหวะเนี้ยต้องเฝ้าจริงๆเพราะเซอร์มันก็ตึงสมัยนี้เซอร์มันก็ตึงเซอร์มันก็ตึงสมัยเนี้ย โอเคพังบูนก่อนครับผม เขาจะฮิวกันได้นะ จากนั้นเราก็เหมือนเดิมครับเปิดตู้ครับผม เปิดตู้ร้อง เอ๊ะ ไม่ร้องฮะ โอเคร้องแล้วครับผม น่าจะวางป้อมปืนปะ เราฉีกขวานิดนึง จิ้มล่วงหน้าห้าวินาทีครึ่ง สวย ตายไปคนหนึ่งก็เล่นง่ายครับชีวิต ชีวิตเอเลี่ยนที่แบบว่าตายไปแล้วคนหนึ่ง ชีวิตเราก็จะเล่นง่ายกว่าเดิมเยอะฮะ ผมว่านั่นอยู่เครื่องเดิมนะแต่เราแขวนเราดูออร่านิดนึงนะครับผม อ่าเห็นมีจริงๆด้วยเห็นไหม เขาอาจจะแข่งให้เสร็จเครื่องเสร็จแล้วทีนี้เราก็ดักเลย ดักเลย โอเคน้องเม็ก น้องเม็กสาย support เพื่อน มีโยกมีโยก เอาเฮ้ยไม่ไปจริงดิ สาย support เพื่อน โอเคทีนี้เราเล่น chill ได้แล้วนะฮะ เราเล่น chill ได้แล้วมันเป็นการบีบบังคับว่าอีกคนนึงต้องไปช่วยครับ น่าจะปั่นอยู่เครื่องนู้นแหละเครื่องไกลที่ผมคิดเอาไว้นะ จากนั้นเราก็แขวนเสร็จเราจะไปกระทืบเครื่องนั้นเพราะว่าเครื่องนั้นน่าจะปั่นได้เยอะ โอเคเห็นออร่าละ ออร่าใครลุงบิน ไม่ใช่ลุงบิน ไอ้มันชื่ออะไรวะวิกตอริโอ เฮ้ยลอกเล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 ยถึงกับลอกเลยทีเดียวอุ้ยจะจิ้ม hitbox ซะหน่อย จะจิ้ม hitbox ซะหน่อย เปิดตู้ให้เขาร้องต่อดีกว่า เป็นการบีบพื้นที่ได้ดีมาก ให้เขาติดสถานะตาบอด นี่ไม่ลงมาด้วย ก็อุ้มเลยละกัน เดี๋ยวเราดูออร่าเขานิดนึงนะครับแล้วก็ดำดำดินไปแล้วก็ไปกระทืบเครื่องที่เขาปั่นอยู่ เออไปฮิวกันเหรอ ไอ้เจ้ยมีคนฮิวอยู่ทางขวามือเราด้วยนะครับน้องๆ โอเค ลองแล้ว แต่เราจะไปดูคนฮิวครับ อ่าคนนี้ยังไม่โดนแขวนปะเอาคนนี้หน่อยไหมล่ะ เอาคนนี้หน่อยไหมล่ะแต่ไม้มันหมดแล้ววะเด้เพื่อน ไม้มันหมดแล้ว ไอ้ลุงบินมันเหมาไปหมดแล้วเพื่อน เหลือเครื่องเดียวแล้วยังไงสถานการณ์มันก็จะบีบคั้นเล็กๆน้อยๆ หลอกไฟตึงๆ ไม่หลงไฟเพราะไม่ได้มอง โอเค สวยๆ ทีนี้เราก็แขวนครับผม ตอนนี้คือเราสามารถชิลได้แล้วอะเพราะว่ายังไงเครื่องสุดท้ายยังไงก็ปั่นไม่เสร็จนะคิดว่า อยู่ตรงนั้นสองคนฮิวกันเสร็จแล้วด้วย เม็กเดินไอ้นี่สายเดินนะไหม สายแบบเดินเก็บลายอะ สายเดินเก็บลาย โหเล่นเป็นอันนี้คือเล่นเป็นเลยคนเล่นเป็นเลยเป็นอย่างเงี้ย แต่มันก็โดนอยู่ดีไง มันก็โดนอยู่ดีไงเพื่อน ฉีก สเต็ปขึ้นรถว่ะ สเต็ปขึ้นรถ ไอ้เม็กตกรถ ขึ้นรถได้ก็ตกรถได้ครับเพื่อน เม็กตายอย่างวะน่ะ ยังไม่ตาย โอ้โหเขาฮิวกันเลยว่ะคือตอนเนี้ยมันอยู่ค่อนข้างใกล้กันแล้วนะผมไม่มุดดีกว่านะฮะเราเดินเลยดีกว่า เดินชิวเลย ลุงบินก็อยู่ เอาคนนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าลุงบินมันจะตายละ ไม่ใช่ลุงบินดิไอเก๋เบี้ยว อุ้ยจะจิ้ม hitbox ซะหน่อย เอาฉีกฉีกฉีกเอาดิ ได้ฮิวกันอยู่นะสองคนนั้นน่ะถ้าเกิดผมไล่คนนี้แบบ ก็เดินดินไงตัวเนี้ย อ้าว วนไปซะแล้ววนอะไรก็ไม่รู้แล้วล่าสุด เฮ้ยเอาเมาลั่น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 โทษทีโทษทีโทษทีเพื่อนไม่ได้แฮกนะเมื่อกี้เมาลั่น อ่ะเรียบร้อย ลาก่อน แต่ไม่น่าจะปั่นเสร็จแน่นอนครับเรามีทั้งป๊อปมีทั้งอะไรโอ้โหยากผมบอกเลย เดี๋ยวเราแขวนครับเดี๋ยวเราไปเปิดตู้ตรงเมสข้างหน้านี้แล้วก็เดี๋ยวเดินไล่ให้ใบเขาตาบอด โอเค แสดงว่าเครื่องนู้นเขาอยู่ครับอยู่เครื่องนู้นคนหนึ่งแล้วก็ฮิวไอ้เม็กมันเอาฮิวตัวเองมาเหรอ ไม่ใช่เม็กดิเออเม็ก ผมว่ามันฮิวตัวเองแน่เลย ขึ้นไปเลยครับผม ขึ้นมาปุ๊บมันก็จะร้องทันที กูตีโดนไม่โดนตรงไหนอะเกม คือผมไม่ตีตีไม่โดนตรงไหนเนี่ยผมอยากจะถามจริงๆเลยเว้ย คือมันเอาอะไรมาไม่โดน ยังไงก็โดน โอเค แล้วเมกร้องไงเมก ตรงนี้เล่นยังไง ตรงนี้เมกจะเล่นยังไงดี เขามี balance เหรอวะ โดนจิ้มที่เดิม อ่ะเรียบร้อยครับผม คือมันมันจุกยากจริงๆนะในเมสทึบอะ คือแบบมันยากอะเอาจริงๆแล้วเขาฮิวกันเสร็จเลยไหมเอาเวลาไปปั่นไฟหรือว่าจะฮิวกันเพื่อน ให้เลือกพี่มีตัวเลือกให้เจ้าเลือก โอเคอยู่ตรงนู้นคนหนึ่งวิ่งไปเครื่องนั้นคนหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นก่อนแล้วกัน ตรงที่เรา mark เอาไว้นะฮะ เราขึ้นมาเลยครับผม ตุบตับตุบตับตุบตับเฮ้ย กูตีไม่โดนตรงไหนเนี่ย โอเคเปิดตู้ครับเราจะได้รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน ไม่ลองด้วยแสดงว่าน่าจะฉีกไปแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปดูตรงเครื่องนั้นแล้วกันนะฮะที่ไอ้เกเบียลมันวิ่งไป น่าจะอยู่แหละ น่านลองแล้วครับผมลองแล้วปุ๊บติดสถานะตาบอด เครื่องยังปั่นได้นิดเดียวอยู่ มีตั้งป้อมปืนไฟไว้ด้วย โอเคเคลียร์ก่อนพังก่อน โอเคมุดไปครับผม มันเล่นรัดกลุ่มซะแล้วไงตอนนี้น้องๆชิบหายละ เมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงคนร้องเจ็บนะ ผมน่าจะเผลอวิ่งผ่านมาตอนที่ผมอยู่ในท่อนะ โอเคฮิวเสร็จแล้วฮะ มาฮิวกันเครื่องนี้เหรอ เอ๊ะ เราเล่นกันเนียนจัดแล้วทีเนี้ย โอ้ยดูพี่กันเนียนดิ เนียนโอ้โหไม่ลงไม่จุกแล้วล่าสุดอะ มาทางมามามาเอาดีทางเนียนแล้วไง อุ้ยอุ้ยยังมีไม้เหรอเนี่ย ผมนึกว่าไม้หมดแล้วนะเนี่ย วิ่งฉีก ฉีกเข้าบ้านเล็กแน่นอนเครื่องนู้นน่าจะปั่นได้สักสามสิบสี่สิบนะตอนนี้ใช้ประสบการณ์ครับผมใช้ประสบการณ์ เล่นแบบใช้ประสบการณ์ โอเค ทีนี้เราไปดูเครื่องนู้นเลยจ้า อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ววิ่งเข้าเมสไปแล้วครับเข้าเมสเทพนะเมสไม่ใช่แมสนะครับบอกก่อน โอเคเจอแล้วครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โหฉีกยาวฉีกยาวไง ฉีกยาวไง เรามาเล่นสายฉีกซะแล้วไง ไม่จุกแล้วไงเขาฉีกแล้วมีแผนที่ด้วยหาหลุมเหรอเพื่อน หาหลุมเจอเปล่า ผมจะไม่มุดนะเพราะว่าในในเมื่อเราเห็นตำแหน่งเขาแล้วอะเราแทบจะไม่จำเป็นต้องมุดแล้วนะเออเราเราเดินตามไปเลยครับ เพราะว่ามุดบางทีมันอาจจะไม่ได้ไปจุดอย่างที่เราอยากจะไปอะ เฮ้ย ตายยากคมคม อ๋อมาช่วยเพื่อนแล้วติดบอลโล่โอเคเข้าใจละ วิ สวยจัดเลยว่ะ ช่วยเพื่อนติดบอลโล่ไง มาดิ มุกเดิมๆมันจะใช้ได้ผลหรือเปล่าล่ะ ผมคิดว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละเดี๋ยวผมเปิด เปิดตู้ตรงนี้เลยฮะ อีกาเพิ่งลงมา อ้าวนี่ไงมันเนียนไม่ได้ไงเพื่อน มันเนียนไม่ได้ไง set perk พี่มันก็ทำมาเพื่อสำหรับเจอคนเนียนไงเพื่อน อ๋อโดดหน้าต่างแล้ววิ่งไว ไม้มันหมดแล้วเพื่อน อุ้ย จิ้มขาตู้ไปเลยเป็นไง จิ้มขาตู้ไปดิ โอ้โห จิ้มทั้งประตูไปเลยเมื่อกี้ทะลุประตู ไอ้นี่บอกโกงเกินหางมันแบบคมจัด เรียบร้อยครับผมทีนี้เราก็ไปหา พ่อหนุ่มเกเบียว คานไปไหนแล้ววะเนี่ยอ่า ดูดิว่ามันจะเทพเจ้าแห่งหลุมปะ มันไม่ใช่เทพเจ้าแห่งหลุมไงคนเนี้ย ก็เรียบร้อย แต่เกมนี้ผมอาจจะซ้ำเยอะไว้ด้วยผมต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าแบบ คือผมอ่านรูปเกมแล้วแบบมันตีนี้ถือว่าตึงนะผมก็เลยแบบว่าต้องอาจจะต้องซ้ำนิดนึงเพื่อให้เกมเราได้เปรียบขึ้นมานะ แต่ว่าสุดท้ายก็คือเรียบร้อยหมดครับผมก็เจอเก็บสี่ไปยังอยู่ปะ เมกโทมัสไปแล้วครับแต่ว่าไอ้คนที่ตายคนแรกยังอยู่นะน่าจะรอด่าผมหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะยังรอด่าอยู่ รอด่า จบไปเรียบร้อยครับผมเก็บสี่ครับไม่ว่าต้นทางจะเป็นยังไงแต่สุดท้ายปลายทางแล้วก็เก็บสี่ สามหมื่นแปดโอ้โหเกือบจะสี่หมื่นไปซะแล้วแต้มจบเกมมาก็ จี จี ไปนะฮะแต่ว่าคนที่โดนซ้ำนี่ไม่ไม่น่าจะ จี จี กับเรานะฮะเฮ้ยแต่เขาไม่เอา item มาเลยอะเนี่ยโอ้โหเขาตัวเปล่ากันทั้งนั้นนะเนี่ยโอ้โหจารย์เจรู้สึกผิดไหมล่ะต้องขออภัยด้วยนะครับคุณเซอร์ที่น่ารักทั้งหลายแต่ว่าเอาจริงๆตี้นี้เขารู้ทางนะเขารู้วิธีการแก้ทางนะโอเคก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับวันนี้สองเกมติดเลยก็สำหรับวันนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ